ป๋าไม่เป็นไรป๋าไม่เป็นไร ผมลูกหลานอยู่แล้ว พาท่านพักผ่อนได้เลยพี่ พี่อย่าลืมไปกินพวก
อะไร
อ่าขิงอะไรนั่นน่ะไปทำบุญนะ
ค่ะค่ะ
ป๋าเป็นไร
อ่าตอน
โรคหัวใจ
ก็คือยังยังยังไม่เป็นปัญหาเพราะว่าโรคหัวใจมันทำไปครับ
อืม
อ่าบอลลูนเรียบร้อยแล้วแต่ที่ที่เป็นอยู่คือไปช่วยเลี้ยงท่อให้แม่ครูและโดดขึ้นโดดลงแล้ว
ครับ
แม่ใช่ไหมคะ
มันแป๊บตรงนี้
เอาเอา
หันหลังมา
แต่หันไปนั่นก็ยก
อาจารย์ อาจารย์ต้องเอา
แล้ว
ตลอดเลยครับ
เอาปั๊มด้วยเดี๋ยว
ป๋าว่างๆป๋าไปเที่ยวนะ
ปั๊มบัตร
ป๋าว่างป๋าไปเที่ยว
ขอกราบ
ครับครับ
ครับครับ
ขอบคุณ
ไม่เป็นไรพี่เพราะว่าพาป๋ามานะ
อาจารย์เอาบัตรประชาชนเรามาด้วยเดี๋ยวจะลืม
ปูไป เสร็จแล้วค่ะ
เอาบัตรประชา
เออพาลูกพี่
อาจารย์เอาบัตรประชาชนมาด้วยเดี๋ยวจะลืม
ที่
อยู่ที่อาจารย์
ที่จำจริง ๆ ได้คือคนนี้จำ
ครับ
จำจำจำ
โอ้โห
จำชัดคือลือชัย แล้วก็ยอมตรงๆว่า
อาริตะอริยเมตตาชัยครับ
อ๋อไม่เป็นไรอะเราช่วยฟรี
ใช่
ครับ
ค่ะ มาวันไหนอีกก็ได้โทรมา
ชื่อระยะ ระยะหนึ่งนะผมความจำมักจะเสื่อม
อันนี้เบอร์พี่ใช่ไหมพี่ โทรมาหาหนูก็ได้
แล้วเลยจะหลงหลง
ไม่ ผม
โทรแต่โทรมานัดก่อนนะพี่จะ
จิตผมไปหาท่านห้าวันที่แล้วอะโทรไปอยุธยาน้องที่อยุธยาน้องคุณรับ
เออ
แล้วก็โทรหาน้องเม้น
เออได้ได้
น้องเม้นผิดเบอร์เพราะไปอยากเจอ
ถ้าวันไหนว่างๆก็โอเค ท่านมาได้
เพราะว่าประมาณปลายปี
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ผมมีงบอยู่ก้อนหนึ่งลงมา ผมก็จะสารงานต่อท่านด้วยประมาณเนี้ยนี่นี่คุณคุณคุณนายเนาะไม่เคยเจอกันสักที
ครับครับขอบคุณครับ
ครับเพราะตอนนี้กลับมาเป็นร้อยตรียุวัฒน์ละ เดินแบบทหารละแข็งแรง
เดี๋ยวได้จำได้โชคดี
เพราะว่า บุญบารมีในหลวงองค์ภูมิพลเนี่ยเขาไปอยู่ในส่วนหนึ่ง
ตรงหมดแล้วนะ
เพราะว่าต่อไปเนี่ย
ทำอะไรไปทำหลังมาเนี่ย
ที่ผ่านมาเนี่ยมันมัน shutdown พอ shutdown ปั๊บ
เคลื่อนหมดเลย
เคลื่อนหมดเลยใช่ไหม
เขาให้เกิดใหม่ก็ไม่ตาย
เออหกท่อน
หกท่อน
โลก
เออตรงหมดแล้ว
เลยนะ
ไม่มีอะไรละ
ตรงหมดละค่ะ
นั่นเรียบร้อยต้อง
เดิน
เดี๋ยวโทรหาท่านชื่ออะไรนะคะ
เอ่อชื่ออาจารย์จอร์จครับพอดีน้องน้องเม้นมี
เดิน
ติดอะไรไหมโรคหัวจงหัวใจ
มีขา
ไม่เป็นไรเสร็จกันหมดแล้ว
พอเห็นเห็นเห็น
ง่ายๆ
เมื่อกี้นั่งนั่งลุกขึ้น
ก้มลง
เห็นเนี่ยปั๊บจำได้เลย
ก้มลงถึงพื้นเลยเอา
นะ
จำได้แล้วดู
มือนะมือแตะ
ติ
นี่
ยังจำไม่ได้ชื่ออะไรฮะ
ง่าย
นะ
มีคนที่
คนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร
ๆกระโดดสามที กระโดดตบ
คนนี้ชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไรคะ
ดี
คนเนี้ย
โดดอีก
คุณปะทินทิพย์วุฒิเมธี
โดดอีก พอ มา
อ่าชื่อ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 อะไร
ไปทำบุญสักห้าร้อยบาทอ่ะ
ครับ
ปฏิทิน
แม่แม่อะไร
ชำระหนี้สงฆ์นะรีบทำนะ
ครับ
แม่แม่ชื่ออะไร
ผมเสกให้หมดแล้วไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวทำบุญกับ
อ่า
ชื่อเล่น
วัดแม่
มาใกล้ๆหน่อย
เดี๋ยว
เลย
พรุ่งนี้ไปวัดบางไมโครเลยครับ
มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ เดี๋ยวอัดตรงหัวใจให้
ใกล้
ดี
ดูเด็กแต่งตัวให้ไม่คาดเข็มขัด
ไม่เป็นไรวันนี้ได้เดินได้เดินแบบ
รีบรีบ
วันนี้ได้เดินแบบร้อยตรียุวัฒน์เลย
ดีแล้ว
หันกลับไป
เดี๋ยวต้องเอาไม้นั้นเวลาไปปั๊ม
อืม
มีใครเข้าไหมเนาะ
ไม่มี
เอ้าเดินเลย
โทษนะคะเดี๋ยวขอเปิดไฟตรงนี้จะได้สว่างเข้ากับ
โชคดี เดินไปเลยลงยังอ่ะจดไว้ด้วยนะห้าร้อยอ่ะ
ค่ะ
ทำบุญวัดไหนก็ได้
น้องที่จดไว้
เออช่วยจดนะ
ทำบุญอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายกรรม
พญานาคโดยตรงเลยน่ะ
ฮะพญานาค
เออ
พญานาคโดยตรงเลยเหรอ
เออพญานาคโดยตรง นี่เคยกินงูกินงูกินอะไรบ้างไหม
ตอนเป็นหนุ่มเคยกินครับ
เออเห็นไหมท่านบอกแล้วกินงู ไม่เป็นไร
แต่
อุทิศให้พญานาคโดยตรงแค่นั้นก็พอแล้ว
แต่พอทางนั้นมาก็ฆ่าอะไรไม่ได้อีกเลยก็คือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บอกเล่าเขาแล้วไง
ครับ
จะทำบุญเท่าไหร่ห้าร้อย
ห้าร้อยครับ
วัดไหนก็ได้ชำระหนี้สงฆ์อุทิศให้กับพญานาคโดยตรง พญานาคที่อยู่ในตัวทั้งหมดอ่ะนะ
ครับ
เออโอเคโชคดีละโล่งไหมล่ะ happy ไหม
โล่ง โล่งครับ
เออ ดีละโอเคนะอ้าวคนต่อไปใคร.